ทุกคน นี่จ้า ปิวให้เบิ่งบักม่วงค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมากินมะม่วงวันนี้ กินแจ่วบักม่วง ให้เบิ่งบักม่วงค่ะทุกคน ให้เบิ่งหน่วยบักม่วง หัวมันจะออกสีแดงๆ แน่ แดงๆ ชมพูแน่เนี่ย บักม่วงมาจากไสเด้ มาจากเม็กซิโกเด้อค่ะ บักม่วงเนี่ย รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ อยู่ค่ะ ออกเปรี้ยวๆ มันๆ อยู่ แต่หากบ่แซ่บคือบักม่วงบ้านเฮา บักม่วงเม็กซิโกเนี่ยรสชาติบ่คือบักม่วงบ้านเฮา แต่ก็พอได้กินอยู่ พอกินได้อยู่ ตกหน่วยละจักบาทปีเนี่ย ตกหน่วยประมาณ 1 ดอลลาร์ค่ะ ประมาณ 25 บาท 26 บาทนี่ค่ะ ม่วงหน่วยเนี่ย นี่จ้า ไปซื้อมาสี่หน่วย กิน ชิมไปแล้วหน่วยหนึ่ง เดี๋ยววันนี้จะมาทำกินอีก น้ำลายแตกเด้บัดเนี่ย <laughs> นี่จ้า บักม่วงค่ะทุกคน ผ่า น้ำลายแตกได้บัดเนี่ย เป็นชิ้น ชิ้นประมาณนี้ค่ะทุกคน สับมือซะละ นี่ค่ะทุกคน แจ่วบักพริก แจ่วบักพริก ปิวว่ามีข้าวคั่ว เดี๋ยวมาใส่บาร์บีคิวอันนี้ ซอสบาร์บีคิวนี่ค่ะทุกคน ปิวผสมมาแล้วกับพวกพริกผง พริกผงกับรสดีอะไรนี่นะ ผสมเพิ่มกับอันนี้อีก กินบาร์บีคิว น้ำลายแตกเด้บัดเนี่ย คนให้ก่อนจักหน่อย เสียดายบ่มีข้าวคั่ว ปิวนึกว่าข้าวคั่วยังใช่ไหม น้ำลายแตกเด้พุ้นล่ะ แต่แซ่บปะแจ่ว แจ่วผง แจ่วพริกผงปิวค่ะ ซิมจักคำดูบัดเนี่ย ซิมกับบักม่วงจักคำดูบัดเนี่ย โอ้ น้ำลายแตกเด้ สุดยอดเลยค่ะทุกคน ว่า คำ เอาจักคำค่ะทุกคน บ่ส้มปานใด กรอบดีอะม่วง มา มา มากินนำกันเด้อค่ะบัดเนี่ย โอ้ แซ่บๆ อยู่จ้าทุกคน บักม่วงเม็กซิโก ป๊าด ทุกคน เผ็ดหลาย ว่าหั้นกินบักม่วง มากินขนมแทน อันนี้เป็นแบบคุกกี้ค่ะทุกคน เห็นคุกกี้รูปทรงมันบ่คือใบเมเปิลเนี่ย ใบเมเปิลแคนาดาค่ะทุกคน เผ็ดเผ็ด คุกกี้แก้เผ็ดค่ะทุกคน กรอบดีค่ะ ข้างในแบบนี้ หวานกรอบ